มันเฮ็ดแนวใด
เด็กให้
จักโต
ห้า
มาใกล้ๆหน่อยกว่าบ่เห็นนี่
สอง สี่
นี่สายยางบ่เทิงนี่ไวๆมาใกล้ๆแหน่
ห้า นี่เอามาใจหนูนะ
บ่อ้อมมาจ้อยซะบ่นั่นน่ะ
บ่แม่น
อิหยังซั้นน่ะ
แมวหี เฮ้ยน่ะบูนี่ เอาปู
ตัวได้บักอ้อนนะบอกพี่
ใส่ๆๆตัวใดบักอ้อน
โนนี่
แต่บ่จ้อยเด้อซะ
บ่มีบ้านบ้านก็บ่มีดอกบ้านนี้มีมดนอนนาเดา
ตัวใด
เอานอนเด้อ
โอ้ย ฮะ จับเอาสิลูกจับขึ้นมา
ฮ่า
นี่จับอันนี้
ฮ่า
จับขึ้นมาผักสิตาย อ่า เพื่อนผักกูตายมื้อนี้อยู่
เห็นดีเห็นดี
ว้า
โอ้ยมันจะมาเขินอยู่นี่มาจับขึ้นมาลูก <coughs> ผมไปฮดบอบผมมานี่ ไปฮดบอบ ไปฮดบอบ อืม ดึงไป
ไปลูก โหดทีละต้นมาพีกนะเข้าใกล้ๆโหดเข้าใกล้ๆลูกโหด
พริกก็สิตายเลย เอามาปลูกเพราะเอามาปลูกตอนพายุเข้า
เออ
แม่ เอาตัวไหนเอา
เอาใส่เต็มๆก่อนเต็มใส่กูคุ้มใส่กูคุ้ม
ไอ้บอ
ทางนี้ได้ยังสามต้นกู
จำตั้งมันบ่มีหรอ
สบายดีปะลุงก่อน ใส่มันเต็มที่ละมันก็ตายในคนนั่น
นี่ได้ไหม
อืม อ๋อมันเปื้อนเด้อเด้อ เออโหดตัวนั้นโหดตัวนั้น หมดแดงบ่จักหน่อย
ฮะ
มีหมดบ่
อืม
หือ
อีหมด
มีบ่
เอาช่วยงาน จะทำ
อะยังเถอะหำ
นี่
ไปหดบวบไปหดบวบปะปะ
หนูไหนบ่มี
พุ่นน่ะ มาว่าอยู่ไหน
ได้แล้ว
ไหนเอาดิ เออเออเออ เอาเข้าไปใกล้ๆ เข้าใกล้ๆลูกคง เออ ได้แล้วได้แล้ว หมากบวบก็ขี้ร้ายอะดิ บ่ปลูกเลยแหละ ปลูกแต่ซ้ำนี่แหละ ขี้ร้ายโพดโพ หดเข้าไปพุ้นติแหละ พอแล้วมันสิตายน้ำแล้วนี่นะ มันบ่ฟื้นดอก
หดบวบนะ
โอ้ยถือถือไผ
แม่ อะไรไป
อย่าเอาขึ้นสูงติแหละเอาลงต่ำๆ นี่เอาเข้าไปตามนี่ ย่างเข้าไป
ฮี ฮีบ้าฮี อะ
ขี้หมูบ่แม่นขี้โบ้ เออพอยืนอยู่หั้นแล้ว เดน้ำไป กว่าปีหน้าพู้นล่ะบวบกูจั่งสิได้กินน้ำคันแนวนี้นะ ยามฝนพู้นล่ะคือ อืม มันบ่ทันแตกน้ำดอกบวบกูนี่ ตายแท้แท้ บ่ได้ยัง <laughs> บวบกูตายแท้แท้บ่ได้ยังแท้แท้
โมเมน
เออบ่แม่นซั้นพี่น้อง มันสิได้กินน้ำอยู่บ่ซั้นน่ะ ฮะ
ฮะ
มันได้กินอยู่ มันสิได้กินอยู่บ่บวบน่ะ ฮะ อย่าเอาลงต่ำเลยติ เดไปนะคุณ นี่นี่นี่ให้มันถึกนี่ เออ ม่วนแล้วหั้นนะ เอาขี้หมูใส่ว่าสิงาม เพราะว่าไก่เขามาสะฝุ่น แตกแตนเบิด เออ ไปฝั่งนั้น เออ
อันนี้
โอ้ยอย่าไปใกล้นะขี้ ขี้ถึกหน้าได้ ขี้หมูน่ะ เออ เอาเข้าไป อืม จอมแสบ เว้าเป็นเป็นพี่น้องเอ้ย ด่าก็เก่ง หดถั่วแล้วบ่ หดถั่วแล้ว ตอนนี้แล้วหรือยัง แล้วแล้วบ่นี่ ไม่ใช่เครือบอบนะ หือ ตัวใดเครือบอบ ออนซอนเด้ ออนซอนคนหดสวนเด้ ไผสิปิดน้ำให้นี่
ขี้แมว
<coughs>
อะไร ขี้
เอื้อย เอื้อย มาดาม มึงแล้วแล้ว แล้วแล้วย่างมาปิดน้ำให้กูแหน่ก่อนไฟค่าไฟกูสิขึ้นนี่ เออเออหดหั้นแล้วลูก อ๋อ อืม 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 เอื้อยสิปิดน้ำแล้วได้ พอ ปิดโลด ไปเบิ่งอันน่ะดู เบิ่งบักอ้วนบักจ่อยดูฮะ ผักบุ้งก็งามผักหอมป้อก็งาม จักโตเดี๋ยวนี้นะ
ห้าเด็ก ทำไม
<coughs> เอามาส่องมึงใกล้ๆมันบ่เห็นนี่ระวังหมดเอามาพี่
เฮ้ยมันพูดนี่จูโล
มามา อุ้ยมีปูน้ำ
เฮ้ยพูดนี่น้ำแม่
อืมปูที่นี่นะฮะมันได้ลูก
อืม
อุ้ยเขียดบ่นี่นะ
เขีย
เขียดหยัง
บ่แม่น
เอา
คิดว่า
อีหยังสนะ
โอ้
ฮะ
โอ้
อบ เออ <laughs> อบอีหยังคือสิโตน้อยแท้ลูก
ตัวไหนดอก
อืมบ่ได้ดอก
อืม ที่ไหนด้วย
ตะวันจะลับขอบฟ้าแล้วทุกคน
เอ้า
หึ
เป็นบ้านนี้บ้านตู เป็นบ้านนี้เป็นงานตัวนี้
อาน้ำคือบ่ฮดซะนะ
ฮะ
คือบ่ฮด
อู้
ฮดแล้วล่ะบ่ หึ
อู้อู้ อู้อู้
ฮดแล้วแหละ ฮดแล้วเด้อนาง
อู้ตัวไหนแท้ปูปูตัวไหนแท้ ปูไหน โอ๊ยไหนแท้ ออกไหน
ไผ
นี่
เขียด เขียดโม้
โมไหนแท้
เขียดโม้คือใหญ่แท้ซะ
แม่แม่อมน้อยอมน้อย
ไหนบ่ เอาไปเฮ็ดอันนั้นจิน
ฮะโมแมน
หือ
น้อย
ระวังกระปูเด้อกระปู
อู้
ปูสิหนีบ
เอาเอาโอ โอเอาละ
สิเอาบ่ มาถือเอาออกไปไปไปเอาไปไว้
เอาไปเลย
น้ำมันเอาไป อืม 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 อืม
เอาไปเอยันยันนี่
คอย คอยเด้อ
บอไป
อืม บ่ปิดบ่หัวเนี่ย
นี่
เอา
โอเคป่ะ
มาปิดได้ไหม เอาเออซุมื้อนี่ห้าโมงแล้วตะเว็นตกดินแล้วเนาะ มีแต่กะเพราได้นะพี่น้องมันเกิดเอง หรือว่าเขาหว่านเอานี่แหละ กระเพรา ไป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 เข้าในไป เข้าในเข้าใน อัสดงเรียบร้อยพี่น้อง บรรยากาศบัดนี้เนาะไปนั่งอยู่แคมป์คลองคือสิเห็นคัก อาบน้ำนี่มาหาเกือกขี้ดินน้อยน้อย